ร่วมสนับสนุนโดย น้ำส้มสายน้ำผึ้งซิริชิน อร่อยจริงต้องลอง ห่างหายจากการปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกว่า 3 ปี ล่าสุดสาวเหนือเสียงดีคนนี้เขากลับมาแล้วค่ะ พร้อมกับซิงเกิลใหม่ภายใต้การเป็นศิลปินอิสระอีกด้วย
ถ้านับตั้งแต่ซิงเกิลสุดท้ายที่อยู่ค่ายเดิมอะหนูว่ามี3ขึ้น 3-4 ปีขึ้นไป ตอนนี้หนูกลับมาทำเพลงแล้ว แล้วก็ซิงเกิลนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าน่าฮักขนาดเลยนะคะ ก็เป็นเพลงลูกทุ่งป๊อป แล้วก็มีกำเมืองและมีภาษาเหนือผสมอยู่ แล้วก็มีดนตรีพื้นเมืองเหนือด้วยค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหนูค่ะ แอบรักแอบชอบสไตล์เดิม แต่ว่าก็เป็นคำที่อยากจะให้ ติดหูติดปากนะคะ คือว่าเวลาเราไปเจอใครที่แบบน่ารักมากๆ เราชอบมากเลยถูกสเปคมากเราก็จะบอกว่าน่าฮักขนาดเลย ต้องบอกว่าคิดคอนเซปต์ตั้งแต่แรกเลยแบบว่าขับรถไปแล้วก็นึกได้เมโลดี้ของเพลงอย่างท่อนฮุกอย่างเงี้ยแบบ ยิ่งท่อนที่เป็นท่อนขายของเพลงเลยคือเธอนะเธอไม่รู้คนอะไรน่าฮักขนาดเลยเนี่ยอันเนี้ยคิดเองเลยถ่าย MV ก็คิดเองเหมือนกัน แล้วก็เป็นทีมงานก็คือเป็นเพื่อนๆเป็นเพื่อนๆที่ช่วยกันหมดเลย ก็คิดคอนเซ็ปต์ว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเลย ตัดต่อก็คือนั่งอยู่กับเพื่อนเลย เพราะว่าเราเป็นคนกำหนดตั้งแต่มุมกล้องอยู่แล้วตั้งแต่แรก คือหนูดูเองหมดเลยทุกขั้นตอนค่ะ ถูกใจมากค่ะ ถูกใจมาก คือเหมือนเราค้นหาอยู่ว่าเราอยากจะได้เพลงที่เราถูกใจจริง ๆ ด้วย คือหนึ่งอะหนูมองว่าถ้าหนูแฮปปี้กับเพลงนี้มากๆ หนูไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องยอดวิวเท่าไหร่ หรือว่าแบบ จะต้องโห ฮิตขนาดไหนเงี้ยหนูโอเคแล้วแบบนี้หนูมีความสุข ฝากติดตามทางช่องลูกตาล ชลธิชา Official นะคะ ตอนนี้ก็ออกมาเป็นศิลปินอิสระแล้วทำเองนะคะ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ
ยิ่งมองยิ่งหลงไปทั้งหัวใจ
โอ้โหเรียกว่าดูแลการผลิตเพลงนี้เองทุกขั้นตอนจริงๆค่ะ
ยิ่งยิ้มยิ่งมีเสน่ห์ไม่ต้องเปย์ฉันก็เท
ใครที่ยังไม่เคยชมไม่เคยฟังอย่าลืมไปหาชมหาฟังกันนะคะ
หมดทั้งใจ
กับซิงเกิลที่มีชื่อว่า
แอบอยู่ไกลๆก็ยังจะเพ้อ
น่าฮักขนาดเลย
ยิ่งเจอยิ่งไปกันใหญ่เธอนะเธอ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่
ไม่รู้คนอะไร
แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง
น่าฮักขนาดเลย
และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย